สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอเชิญส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมตามวิถีประชาธิปไตย ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook โครงการประกวดนวัตกรรมประชาธิปไตย นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อสังคมไทยคุณภาพ
เอ้ย ทำไมนายไม่โดนหลอกวะ
อ๋อ ก็เพราะเราเข้าไปในเว็บเช็คก่อนไง เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบเว็บปลอม หรือจะเข้าไปตรวจสอบในเว็บ โคแฟก ก็ได้ ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อ อย่าหลงเชื่อข่าวปลอม